สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์นะครับเป็นดวงช่วงวันที่ 10 ถึง 30 กันยายนพุทธศักราช 2568 นี้นะครับเกี่ยวกับการงานการเงินความรักความสัมพันธ์โดยคร่าวๆโดยกว้างๆนะครับไม่ได้เป็นดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพิจารณารับพลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับก็ขอให้เกิดความสำเร็จนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้เกิดขึ้นจริงสมปรารถนานะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนและขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับตั้งจิตอธิษฐานขอพลังมงคลดีๆนะครับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลนี้เทพเทวาเทวดาทั้งหลายทั้งปวงสิ่งมงคลทั้งหลายทั้งปวงให้สื่อพลังดวงออกมาในทิศทางที่ดีนะครับก็มาดูนะครับว่า ในเส้นทางการงานการเงินจะเป็นไปในแนวทางใดนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็โอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆเข้ามาให้มีความเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับหลายๆท่านนะครับชาวลัคนาราศีกันย์ ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับบางท่านก็จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับในการที่จะพัฒนาในเชิงความรู้เชิงวิชาการหรืออาจจะได้รับข่าวดีๆนะครับในทางการงานใครที่รอโอกาสในการมีงานทำในมีอาชีพนะครับก็จะได้รับข่าวดีๆเข้ามาหรือในความมั่นคงอยู่แล้วก็จะมีการพิจารณานะครับในการที่จะขยับขยายต่อยอดที่จะขยายตัวให้รุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับก็เป็นโอกาสดีๆเข้ามา ให้ชาวลัคนาราศีกันย์ได้พิจารณา ที่จะพาสู่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับท่านจะได้รับชัยชนะในทุกสถานการณ์ต่างๆนะครับในพลังแห่งชัยชนะนี้ก็ได้รับการสนับสนุนเกื้อกูลในทิศทางที่ดีที่จะทำให้ท่านดึงดูดผลประโยชน์ผลรายรับรายได้เข้ามาเติมเต็มด้วยความรุ่งเรืองมั่นคงอุดมสมบูรณ์นะครับกับชัยชนะในความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันในเชิงตลาดเชิงธุรกิจอะไรต่างๆนะครับท่านจะอยู่ในแนวหน้าในทิศทางที่ดีที่มีพลังสนับสนุนเกื้อกูลในทิศทางที่แข็งแรงแข็งแกร่งนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นสร้างโอกาสของการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามาอย่างมั่นคงนะครับ ไม่ว่าสภาวะทางสังคมเป็นอย่างไรนะครับท่านก็รู้จักยืดหยุ่นปลอนปนในทิศทางที่ดีให้เกิดความผ่อนคลายนะครับพร้อมที่จะนำในสถานการณ์ต่างๆทางสังคมนั้นมาพิจารณานะครับมาประยุกต์มายืดหยุ่นเพื่อที่จะคลี่คลายแก้ไขปัญหาต่างๆและก็บริหารจัดการสังคมก็เปิดโอกาสให้ท่านใช้ความรู้ความสามารถนะครับที่จะตักตวงความสำเร็จเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามานะครับแล้วก็สร้างความอุดมสมบูรณ์นะครับ The Empress ในเรื่องของ พันธุนะครับครอบครัวก็มีความสุขสำราญเบิกบานใจมีความมั่นคงในเรื่องของเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากความสำเร็จนะครับก็ในความสำเร็จนี้ทรัพย์สินเงินทองผลประโยชน์ที่เข้ามานั้นก็เกื้อกูลทั้งชาวลัคนาราศีกันและก็ทั้งบุคคลในครอบครัวด้วยนะครับที่มีความมั่นคงร่วมกันในทิศทางที่ดี จากความสำเร็จที่มีเข้ามานะครับที่จะสร้างความมั่นคงอุดมสมบูรณ์ในตั้นมั่นคงทางการเงินทางทรัพย์สินทางผลประโยชน์ในความสำเร็จที่มั่นคงอย่างต่อเนื่องแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับโชคชะตาวาสนาก็มาเกื้อกูลนะครับมีการพัฒนาเติบโตไม่ว่าจะเป็นการร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกันระหว่างนายจ้างลูกจ้างอะไรต่างๆนะครับที่พัฒนาสู่เส้นทางของความแข็งแรงแข็งแกร่งสู่ความมั่นคงเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีใครที่มีบุตร นะครับก็บุตรเข้ามาเป็นพลัง ที่ดีนะครับมาช่วยเสริมดวงให้กับชาวลัคนาราศีกันนั้นเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดียิ่งขึ้นลูกน้องบริวารอะไรต่างๆนะครับก็มาเป็นพลังแข็งแรงแข็งแกร่งในการสนับสนุนให้มีความเติบโตในทิศทางที่ดีรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องครับชัสติกในเรื่องของอริศัตรูไม่ว่าอะไรเข้ามาเป็นอริเป็นศัตรูก็ตามนะครับท่านจะได้รับการตัดสิน ที่ถูกต้องที่ยุติธรรมคู่ควรเหมาะสมเสมอนะครับ ท่านจะไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบไม่ถูกเสียเปรียบให้กับอริศัตรูหรือสถานการณ์ใดๆก็ตามนะครับที่จะเข้ามาเป็นศัตรูกับท่านท่านจะได้รับความเหมาะสมกับการตัดสินออกมาให้ท่านได้รับเป็นผู้ชัยชนะในความสำเร็จในความเติบโตที่จะเดินหน้ารุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับ และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้การคุ้มครองนะครับไม่ว่าจะคุ้มครองตัวท่านเองหรือจะเป็นคู่รักคู่ครองคู่ชีวิตนะครับที่ ได้รับการดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จาก ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเข้ามาเกื้อกูลในทิศทางที่ดีหรือได้รับพลังส่งเสริมนะครับโดยเฉพาะใครที่มีคู่รักคู่ครองนะครับก็บางทีก็ผู้หลักผู้ใหญ่ต่างฝ่ายคู่รักคู่ครองก็มาเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชูในทิศทางที่ดีนะครับมาส่งเสริมสนับสนุนให้การงานธุรกิจ ของชาวลัคนาราศีกันนั้นเติบโต อย่าง เหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับที่จะ ได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามาเติมเต็มนะครับแต่อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับที่มีเข้ามาให้กับชาวลัคนา ราศีกันนะครับที่อาจจะเป็นสถานการณ์ในต่างถิ่นแดนไกลนะครับที่อาจจะยังเจอกับปัญหาเดิมๆต้องให้รับมือแก้ไข นะครับกับในสถานการณ์ต่างๆแต่ท่านก็สามารถที่จะรับมือได้ในทิศทางที่ดีนะครับก็เป็นปัญหาเก่าๆปัญหาเดิมๆนะครับที่เกิดขึ้นซ้ำๆซากๆนะครับก็รู้จักเส้นทางในทิศทางที่ดีในการที่จะรับมือในการที่จะแก้ไขในการที่จะป้องกันนะครับก็ไม่หวั่นไหวในทุกสถานการณ์นะครับไม่ย่อท้อพร้อมที่จะฟันฝ่า ได้ในทิศทางที่ดีพร้อมจะแก้ไขนะครับราชาถือดาบนะครับในเรือนที่เติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมท่านจะเป็นผู้ที่มีความสุขุมรอบคอบนะครับด้วยความเป็น เจ้า ลัคนาราศีกันอยู่แล้วนะครับเป็นผู้ที่สุขุมรอบคอบใช้เหตุใช้ผลนะครับมาบริหารมาจัดการในสถานการณ์ต่างๆคลี่คลาย ปัญหาต่างๆไม่ว่าจะยุ่งยากแค่ไหนก็ตามแม้จะเป็นผู้ปัญหายุ่งยากสำหรับผู้อื่นก็ตามนะครับที่เหลือบ่ากว่าแรงสำหรับผู้อื่นแต่เจ้า ลัคนาราศีกันนั้นนะครับทุกสถานการณ์นั้นไม่ได้เกิน ความสามารถนะครับก็สามารถคลี่คลายได้รับชัยชนะได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็พาเดินหน้าเติบโตแล้วก็ได้รับพลังสนับสนุนเกื้อกูลอย่างต่อเนื่องนะครับปัญหาทุกอย่างนะครับที่จะเกิดขึ้นนั้นก็จะถูกตัดจบลงไปด้วยความปลอดภัยนะครับสิ้นสุดของปัญหาต่างๆแล้วก็ดูแล ในสถานการณ์ต่างๆสู่การเติบโตรุ่งเรืองนะครับอะไรที่รอเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นั้นจะเข้ามาเติมเต็มให้ท่านได้รับสมหวังสมปรารถนาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ด้วยความอุดมสมบูรณ์มั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับที่บ่งบอกดีเอ็มเพลสนะครับที่จะให้ท่านเก็บเกี่ยวด้วยความมั่นคงที่มาเติมพลังแห่งทรัพย์สินสมบัติเงินทองให้กับตัวท่านและก็ครอบครัวมีจ่ายมีจ่ายมีเก็บออมสะสมด้วยความมั่นคงกับการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็การพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ ถ้าเคยมีปัญหาท่านก็ใส่ใจในรายละเอียดที่จะปรับปรุงพัฒนานะครับที่มีความมั่นคงอยู่แล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดมากยิ่งขึ้นเพื่อพัฒนาตั้งคุณภาพประสิทธิภาพนะครับก็สร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับไม่ส่งผลทางเสียหายอะไรเกิดขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้การคุ้มครองนะครับอะไรที่จะเป็นอริศัตรูท่านก็จะได้รับการตัดสินใจสู่ความถูกต้องยุติธรรมเสมอนะครับปัญหาต่างๆก็เป็นปัญหาเดิมๆที่รู้แนวทางในทิศทางที่ดีแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยเหตุด้วยผลด้วยความสุขุมรอบคอบก็ได้รับชัยชนะสร้างความมั่นคงนะครับแล้วก็ท่านเป็นช่วงที่ได้รับการเอื้อเฟื้อเกื้อกูลจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ ที่เข้ามาเป็นอุปถัมภ์ค้ำชูสนับสนุนในเชิงความคิดในคำแนะนำที่ปรึกษาอะไรต่างๆนะครับหรือพลังแห่งความเอื้อเฟื้อเอื้ออาทรในทิศทางที่ดีนะครับที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็น ฝ่ายคู่รักคู่ครองก็ตามนะครับก็มาเป็นพลังสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งที่เหมาะสมที่คู่ควรสังคมก็เปิดโอกาสให้ท่านปรับสมดุลในทิศทางที่ดีนะครับที่จะบริหารจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆและก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับบุตรก็เป็นบุตรที่ดีมาส่งเสริมดวงลูกน้องบริวารนะครับก็เป็นพลังแข็งแรงแข็งแกร่งทุกปัญหานะครับถูกตัดจบด้วยความรู้ความสามารถด้วยความสุขุมรอบคอบด้วยเหตุด้วยผลนะครับแล้วก็พัฒนายกระดับของความเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีอย่างคู่ควรอย่างเหมาะสมนะครับ ก็ส่งผลให้ดึงดูดเงินผลประโยชน์เข้ามาเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่เติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับบางท่านก็อาจจะได้รับในเรื่องเกี่ยวกับการเงินทรัพย์สินที่มาจากมรดกทรัพย์สินได้ด้วยนะครับก็มาเติมเต็มหรือเกี่ยวกับการเสี่ยงดวงนะครับในช่วงนี้ท่านอาจจะได้รับพลังที่ดีนะครับประชาสติก็ขึ้นมาด้วยแล้วก็ไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชู นะครับมาส่งเสริมประทานพร ดีๆให้นะครับที่นอกเหนือจากความสำเร็จในเรื่องของการงานผลประโยชน์ที่เข้ามาแล้วอาจจะเกี่ยวกับการเสี่ยงดวงหรือมรดกทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์เงินสดอะไรนะครับที่จะเข้ามาสร้างความมั่นคงรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องทำให้การเงินนั้นมีความเติบโตอะไรที่ลงทุนลงแรงเอาไว้นะครับก็กำลังจะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามาเติมเต็มด้วยความอุดมสมบูรณ์สิ้นสุดของการรอคอยนะครับที่จะทำให้ท่านได้ ผลผลิตที่มีความอุดมสมบูรณ์อย่างต่อเนื่องนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเสริมอีก3ใบนะครับจากอีกสำรับหนึ่งในเรื่องของการเงินนะครับ ท่านจะได้รับสิ่งที่ดีๆต่างการเงินทรัพย์สินเข้ามาอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับโชควาสนาเข้ามาเกื้อกูลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรอำนวยใจให้ท่านได้รับสิ่งดีๆต่างเงินทองทรัพย์สินอะไรที่จะเพิ่มพูนบริบูรณ์ให้ท่านมีความสุขสำราญเบิกบานใจชัสติกนะครับก็ขึ้นมาอีกนะครับก็ เป็นสิ่งที่ดีๆในเรื่องของการเสี่ยงดวงอย่างที่บอกนะครับแต่ชัสติกนี้ดวงของใครเกิดขึ้นมานะครับก็มักจะบ่งบอกถึงความถูกต้องในการเสี่ยงดวงในการเสี่ยงโชคอะไรนะครับที่จะได้รับมาแม้นท่านจะไม่ได้รับมาด้วยตัวเองก็บางทีนะครับใครมีคู่รักคู่ครองนะครับก็คู่รักคู่ครองก็อาจจะมีโชคมีลาภก็เหมือนกับท่านเองนั่นแหละได้รับหรือไม่ก็บางทีนะครับก็เป็นคนในครอบครัวนะครับ The Empress คนในครอบครัวเป็นผู้ที่มีโชคมีลาภและก็ท่านก็เรียกว่ามีเอี่ยวในส่วนผลประโยชน์ในโชคลาภนั้นด้วยนะครับก็เป็นสิ่งดีๆเข้ามาอย่างถูกต้องอย่างเหมาะสมยุติธรรมกับบุญบารมีที่ท่านสร้างเอาไว้จะเข้ามาเกื้อกูลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรอำนวยชัยนะครับท่านก็จะได้รับความสำเร็จจากผลประโยชน์ เข้ามาสร้างความสุขอุดมสมบูรณ์ให้ท่านเพิ่มพูนบริบูรณ์ต่างเงินทองทรัพย์สินนะครับกับความสำเร็จหลากหลายที่จะดึงดูดเม็ดเงินเข้ามามากมายให้กับชาวลัคนาราศีกันนะครับที่จะสร้างความสุขความรุ่งเรือง ฟ่วงฟูต่างการเงินนะครับให้ท่านนั้นมีพร้อมบริบูรณ์ ในทรัพย์สินเงินทองที่ได้จากทั้งความสำเร็จหลายๆรูปแบบนะครับทั้งการเสี่ยงดวงอะไรต่างๆและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ประทานพรอำนวยชัยกับเงินทองทรัพย์สินที่คู่ควรที่เหมาะสมที่ท่านควรจะได้รับเข้ามาในช่วงนี้นะครับก็ทำให้ท่านมีเงินมีทองด้วยความมั่นคงสุขสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีนะครับก็ดูในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะครับเปิดเสริมอีก3ใบอีกสำรับหนึ่งนะครับชัตติก ไพ่สามสำรับนะครับขึ้นมาในเรื่องของชัสติกบางท่านมีโอกาสในเรื่องของเกี่ยวกับจดทะเบียนสมรสอะไรเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับในช่วงนี้นะครับเตียจะเกี่ยวข้องกับทางกฎหมายในสถานะต่างความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับอย่างคนที่ไม่เคยจดทะเบียนสมรสที่ผ่านมานะครับใช้ชีวิตคู่อยู่แล้วก็จะมีการ ตกลงปลงใจนะครับที่จะเสริมความแข็งแรงแข็งแกร่งต่างความรักความสัมพันธ์ให้มั่นคงยิ่งขึ้นนะครับก็จับไม้จับมือกันไป นะครับยกระดับเติบโตความสัมพันธ์ที่มั่นคงกว่าเดิมนะครับจดทะเบียนสมรสหรือใครที่คบกันอยู่นะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะตกลงปลงใจแม้จะไม่มีสถานการณ์ของการแต่งงานเกิดขึ้นก็ตามก็มีโอกาสนะครับที่ตกลงร่วมใจกันที่จะจดทะเบียนสมรสนะครับที่มอบความรู้สึกนะครับอาจจะถึงเวลาจุดพีคของความรักความสัมพันธ์สำหรับคนคบกันอยู่นะครับที่จะได้ใช้โอกาสที่มีภาษารักภาษาดอกไม้ก็มาเติมเต็มให้มีความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานและก็ตกลงปลงใจกันในการที่จะจดทะเบียนสมรสอาจจะไม่มีการแต่งงานแต่ก็สามารถที่จะตกลงปลงใจใช้ชีวิตคู่เกิดขึ้นนะครับก็ไปสร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ที่มีเข้ามาสำหรับบางท่านบางคู่นะครับที่คบกันอยู่หรือที่ใช้ชีวิตคู่นะครับก็มีโอกาสเติมเต็ม ในความรู้สึกดีๆนะครับจูงไม้จูงมือกันด้วยภาษารักภาษาดอกไม้นะครับไปเติมพลัง ในความรักความสัมพันธ์จดทะเบียนสมรสให้มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นช่วงของคู่รักคู่ครองที่ใช้ชีวิตคู่กันด้วยความถูกต้องสมดุลนะครับที่ดูแลในความรักความสัมพันธ์นั้นมั่นคงอย่างต่อเนื่องสร้างความพึงพอใจเป็นคู่รักที่ดีๆเป็นพ่อบ้านที่ดีแม่บ้านที่ดีนะครับที่ดูแลกันด้วยความเอาใจใส่นะครับก็มีความหวานความโรแมนติกได้รับการดูแลด้วยภาษารักภาษาดอกไม้นะครับก็จะ ไม่มีอะไรเข้ามาในทางผลลบในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่เติมเต็มกันด้วยความสุขความสำราญไม่ว่าจะเป็นคนที่คบกันอยู่ก็ตามหรือใช้ชีวิตคู่นะครับก็มีความสุขสำราญสมดุลในทิศทางที่เหมาะสมที่คู่ควรส่วนคนโสดนะครับคนโสดในช่วงเวลาดังกล่าวนี้โอกาสความรักความสัมพันธ์จะเกิดขึ้นได้สำหรับบางท่านนะครับถ้าเกิดความรักความสัมพันธ์ก็เป็นรักที่ดีๆนะครับที่จะเข้ามาสร้างความผูกพันมีโอกาสทั้งพบกับรักเก่าๆเพื่อนเก่าๆนะครับสถานการณ์เก่าๆที่เกิดผูกสมัครรักแล้วก็อาจจะเจอจางหายกันไปแล้วอาจจะเข้ามาสร้างความผูกพันใหม่การเข้ามาสร้างความผูกพันในครั้งนี้ก็จะมีโอกาสนะครับตกลงปลงใจกัน ที่จะสู่เส้นทางของการจดทะเบียนสมรสเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน นะครับที่จะเข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นส่วนบางคนถ้ายังไม่เจอความรักความสัมพันธ์นะครับก็ยังต้องโสดต่อไปเช่นกันนะครับอาจจะด้วยท่านเป็นผู้ที่ยังเลือกพอสมควรนะครับที่พิจารณา พอสมควรในการที่จะมีความรักความสัมพันธ์นั้นถ้าไม่เหมาะสมไม่คู่ควรจริงๆก็ยังไม่เปิดเส้นทางความรักความสัมพันธ์เข้ามานะครับหรือบางคนแม้จะมีความพึงพอใจใครอยู่สักคนหนึ่งก็ตามนะครับแต่ก็เพียงแต่ เก็บไว้ในความรู้สึกของตัวเองเท่านั้นนะครับยังไม่เปิดเผยเฉลยความรู้สึกอะไรออกไปให้กับคนที่ตนพึงพอใจนะครับก็ยังไม่ถึงเวลาอาจจะยังไม่ถึงเวลาของการที่จะ ขอตัวความรักความสัมพันธ์ร่วมกันให้เกิดขึ้นนะครับก็เพียงแต่เก็บไว้ในความรู้สึกในใจของตัวเองเท่านั้นนะครับก็ ถึงจะโสดก็มีความสุขอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับก็ภาพรวมๆความรักนะครับก็เป็นสิ่งที่ ดีๆในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะคนโสดก็มีความสุขแม้จะไม่มีความรักความสัมพันธ์เข้ามา คู่คบกันก็มีโอกาสพัฒนานะครับในการที่จะสู่เส้นทางของการใช้ชีวิตคู่จดทะเบียนสมรสนะครับที่ใช้ชีวิตคู่กันอยู่แล้วก็รักษาสมดุลในความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคงอย่างต่อเนื่องดูแลกันด้วยภาษารักภาษาดอกไม้นะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์อบอุ่นอย่างสมดุลอย่างคู่ควรนะครับนี่ก็คือในภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันในช่วงวันที่ 10 ถึง 30 กันยายนนี้ก็ขอเจ้าลัคนาราศีกันทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้น นะครับมีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงนะครับและก็ให้มั่งมีสีสุขตลอดกาลนะครับขอบคุณครับ